สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิสานะคะ วันนี้ลิสาจะพามาดูครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับเจ็ดลัคนาราศีหวังว่าคุณจะได้อยู่ในราศีนั้นที่โชคดีด้วย ก็คือเป็นช่วงที่เจ็ดลัคนาราศีนี้อยู่ในช่วงที่ดวงดี ดวงเฮง แล้วก็เรียกว่าดวงปัง ประสบความสำเร็จ แน่นอนต้องหมายถึงเรื่องมีเงินมีทองเข้ามาด้วย มีรายรับที่เข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยก็ว่าได้ ซึ่งนะคะดวงของคุณที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ราศีมังกรเลยค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณยังคงอยู่ในช่วงของความสุขแล้วก็ความแฮปปี้อยู่ และที่สำคัญนะ คุณจะประสบความสำเร็จด้วยคำพูดและก็วาจาของคุณนะ ส่วนทางเรื่องการเงินตอนนี้เรียกได้ว่ามีเงินมีทองเข้ามาใช้ตลอดทั้งเดือนกันเลยค่ะสำหรับราศีมังกรค่ะ ราศีที่สองค่ะ ราศีกุมค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยการเงินของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ติดต่ออะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ผลอย่างแน่นอน มีโชคดีมีรายรับที่เข้ามาในหลายๆทาง หรือได้ความคิดอะไรใหม่ๆที่อาจจะนำเงินเข้ามาสู่คุณนั่นเองค่ะ ต่อมายินดีด้วยกับราศีมีนนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังการงานของคุณยังถือได้ว่าดีต่อเนื่อง การงานนะคะมีการประสบความสำเร็จอย่างมาก และยังนะคะมีความสำเร็จอย่างมั่นคงด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินก็ถือว่ามีใช้ตลอดสบายใจได้ แถมยังไม่ติดขัดอะไรด้วยนะคะสำหรับราศีมีนนั่นเองค่ะ เข้าสู่ราศีที่สี่ราศีกันค่ะ ผ่านมาได้ครึ่งเดือนนะคะ การงานของคุณก็ยังถือว่าดีต่อเนื่อง มีคนนะคะให้การสนับสนุนคุณและเป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำช่องทางดีๆให้กับคุณเสมอ เป็นช่วงที่การงานดีมากและการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆค่ะของราศีกันนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยกับราศีตุลนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจเรียกได้ว่าเป็นการเดินทางและมีโชคดีจากการเดินทางในเรื่องของการงาน เดินทางแล้วได้เงินและก็จะได้ดีตลอดตลอด การงานขยับดีขึ้นอะไรอะไรก็จะได้ผลดีขึ้น ถึงแม้ว่าดูอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่สุดท้ายก็จะสำเร็จแน่นอนค่ะ ต่อมาราศีพฤศจิกนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ถือว่าช่วงครึ่งเดือนหลังอยู่ในช่วงแฮปปี้นะคะ แล้วก็มีความสำเร็จมีแต่ความสบายใจ แม้ว่าในช่วงต้นๆอาจจะรู้สึกว่าติดติดขัดขัดบ้างไม่ดีบ้าง แต่พอช่วงท้ายๆมาเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความโชคดีที่เข้ามาอย่างเรื่อยๆ โดยเฉพาะการเงินการทองที่จะมีมาตลอดตลอดค่ะ ราศีธนูนั่นเองค่ะ พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คุณก็ยังอยู่ในช่วงของความแฮปปี้และอุดมสมบูรณ์ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับงานของคุณ ซึ่งงานของคุณก็จะดีมาก แต่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยนะ อย่างหงุดหงิดง่าย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การเงินก็จะดีมากๆเช่นกันสำหรับราศีธนูนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอให้ราศีทั้งเจ็ดราศีมีแต่ความโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ